ตอนเช้ามาก่อนที่จะเข้าเรียนมีเวลาว่างอยู่เด็กๆก็จะได้รับการแบ่งหน้าที่แล้วก็มาดูแลแปลงผักของตัวเองแบบนี้ครับที่เป็นโรงเรียนบ้านคลองคุยตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะครับคุณผู้ชมมีนักเรียนอนุบาล2ถึงม.3 แค่282คนแล้วก็มีครูอีกประมาณ18ท่านนะครับทุกคนแบ่งหน้าที่ช่วยกันทั้งทำความสะอาดโรงเรียนแล้วก็ทำแปลงการเกษตรอย่างโครงการการเกษตรเป็นเรื่องของทำพืชผักผลไม้ต่างๆแล้วก็เอาไปขายหารายได้ส่วนหนึ่งแล้วก็วัตถุดิบที่เตรียมเอาไว้ได้ก็เอามาทำกินเป็นอาหารกลางวันในโรงเรียนด้วยรวมถึงบางส่วนครูเนี่ยยังสอนนักเรียนให้แปรรูปด้วยอย่างเช่นในโรงเรียนเขามีแปลงข้าวโพดอยู่ข้าวโพดก็กินได้ทั้งแบบฝักด้วยแล้วก็เอาไปแปรรูปนะครับเป็นน้ำนมข้าวโพดแบบนี้ขายในโรงเรียนขวดละ10 บาทรายได้ก็แบ่งให้นักเรียนส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เอามาเป็นทุนอาหารกลางวันต่อด้วยครับ
ค่ะเห็นบอกว่าแปลงข้าวโพดในฤดูการเพาะปลูกรอบนี้ขายได้เป็นเงิน 1,500 บาทแล้วเด็กๆดีใจค่ะและสำหรับกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งนี้ถ้าหากว่าจะบรรยายให้หมดครบทุกกิจกรรมนี่ยาวจริงๆเยอะจริงๆค่ะเอาเป็นว่าพูดถึงกิจกรรมหลักๆก็แล้วกันเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องกิจกรรมทางด้านการเกษตรแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมในการบำเพ็ญประโยชน์อีกด้วยเป็นการปลูกฝังจิตอาสาให้กับเด็กเยาวชนค่ะเพราะว่าเด็กๆจะได้นำไปใช้หลังจากที่พ้นไปจากโรงเรียนแล้วค่ะกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือการมอบหมายให้กับเด็กนักเรียนแต่ละชั้นทำความสะอาดค่ะอย่างถ้าหากว่าเป็นนักเรียนชั้นป.4
ครับ
เนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ทำความสะอาดห้องสุขาเห็นบอกว่าสะอาดเอี่ยมอ่องจริงๆค่ะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องของสุขอนามัยก็เลยต้องเน้นในเรื่องนี้ส่วนการปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆก็เป็นเรื่องของเด็กนักเรียนโตๆหน่อยค่ะ
โรงเรียนบ้านคลองคุยเนี่ยเป็นโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ เพราะฉะนั้นในกิจกรรมทุกอย่างเราก็จะบูรณาการในส่วนของ คุณธรรมจริยธรรมเข้าไปนะคะ แล้วก็ในวันศุกร์ก็จะมีเรื่องของการทานอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะ กิจกรรม เสริมก็คือจะมีเรื่องของการหิ้วปิ่นโตเข้าวัดนะคะ ทุกวันพระโดยให้พี่ชั้นโตหิ้วน้องเล็กๆเข้าวัดนะคะ
คือให้เห็นถึง ความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้ มีสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ เวลาเราไปเจอผู้ใหญ่ก็จะ ว่ามีการไหว้แล้วก็ ทักทายอะไรแบบนี้ค่ะ
คิดว่ายังจำเป็นไหม
ยังจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นการ อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยให้สืบต่อไปครับ
ส่วนตอนเช้ามาเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติกิจกรรมหน้าเสาธงก็มีนะครับหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จแล้วก็จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติด้วยอย่างการท่องค่านิยม 12 ประการกิจกรรมมารยาทไทยฝึกยิ้มยกมือไหว้ให้สวยงามรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่เคารพครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆให้เด็กๆได้มาออกกำลังกายกันนะครับอย่างท่าโนราบิกโดยดัดแปลงจากท่ารำมโนราแล้วก็ฝึกนั่งสมาธิต่างๆเป็นกิจกรรมในช่วงเช้าก่อนจะเข้าเรียนให้นักเรียนได้ซึมซับกันไปครับ